ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณกล่าวเขาไว้ กินเกลือมากกว่ากินข้าว เดินสะพานมากกว่าเดินถนน คำพูดสั้นๆ คนจีนโบราณเขาสอนลูกสอนหลาน คนคนนี้นะเขาเดินสะพานมากกว่าเดินถนน กินเกลือมากกว่ากินข้าว หมายความว่า ชีวิตที่ยาวนานผ่านมา ยาวมากๆคนที่กินข้าว ยังสู้ที่เขากินเกลือไม่ได้เลย เพราะว่าคนโบราณนี่เวลาเขาจะกินข้าวเขาใส่เกลือไปนิดนึง ปะแล่มปะแล่ม แสดงว่าผ่านชีวิตมายาวนาน เดินสะพานมากกว่าเดินถนน หมายว่าถนนมันยาวแต่คนคนนี้เขาเดินสะพานเนี่ยโอ้ใช้เวลายาวนานมาก เพราะฉะนั้นคนที่มีประสบการณ์มาก ถือได้ว่า เป็นครู เป็นบุคคลที่เราต้องนึกถึงเสมอ เพราะอะไร เขาสั่งสม ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ ทำมาหากิน คบคน มีปฏิสันถานกับคน มองคนออกเยอะเลย บินสูงมองไกลใจกว้าง เป็นบุคลิกของบุคคลผู้นี้ นามว่า สิทธิ ชัยสาธิตพรดังกล่าว เป็นหรือว่าเฮียเซ้งเป็นบุคคลที่ผ่านชีวิตยาวนาน บินสูง ใครจะมาอย่างไรรู้หมดเลย เหมือนนกเหยี่ยว บินอยู่ข้างบนสูงมอง ไม่ว่าจะเป็นหนูอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นไก่อยู่ตรงไหนมันรู้ทั้งหมด บินสูง มองไกลเป็นคนไม่มองใกล้ๆมองไกลมากเลย เหมือนนกเหยี่ยวมองไกลไกล ถ้ามองใกล้ ไม่มีประโยชน์อยู่ใกล้ๆคน คนที่คิดใกล้ ใจแคบมองใกล้ๆ แล้วก็ ใจกว้างใจต้องกว้าง คนใจกว้างไม่ได้หาง่ายๆนะ ใจกว้างหายาก นั่นก็คือว่าเขา เอื้ออาทรไปหมด ดีช่วยรักเสมอต้นเสมอปลาย มีอะไรก็ให้ มีอะไรก็เอื้ออาทรดังกล่าว จึงเป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการ วันนี้อาเจกเซ้ง บุรุษผู้มีความรู้ความสามารถ บุรุษที่มีความ ใจกว้างบินสูงมองไกลใจกว้าง และมีอัธยาศัยไมตรีดี ไม่เคยหวงสิ่งของใดๆให้เสมอเสมอเสมอ ยึดหลักให้ตัวเอง ให้ครอบครัว ให้ภรรยาให้ลูก ให้คนใกล้ชิด ให้คนที่เกี่ยวข้อง ให้คนที่ช่วยเหลือมีน้ำใจเป็นยิ่งนัก จะทำอะไรก็ง่าย จะทำอะไรก็สบายถามว่าเกิดจากอะไร คนผู้ประสบความสำเร็จมักอย่างนี้ คนที่มีศักยภาพมักทำอย่างนี้ คนที่มีความก้าวหน้ามักทำอย่างนี้ คนที่ดูแลคนเยอะๆมักทำอย่างนี้ นักปกครองมักทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างง่าย ทำทุกอย่างสบายเพราะวิธีคิด ความรู้สึกนึกคิดดังกล่าว ขออนุโมทนาสาธุการ กับอาเจกเซ้ง สิทธิชัยสาธิธรบุรุษ ผู้มีอัตลักษณ์ หนึ่งนั่นก็คือว่าเชื่อมั่นในตัวเองสอง มองไกล ใจกว้าง สำคัญที่สุดบินสูงดังกล่าว ขอให้ท่านแข็งแรงสุขภาพร่างกายดีตลอดชีวิตด้วยเทอญ